ถ้าเรามี const arr เท่ากับ1 2 3เหมือนเดิม นะครับ อันนี้เป็น1 2 3ใช่ไหม มันก็เหมือนกับมีป้าย array ชี้ไปที่ตรงนี้ ชี้ไปที่ตัวแรกเฉยๆถ้าเราใส่ arr ก้ามปู2ก็ชี้ไปที่3นะครับอันนี้คือที่สอนไปแล้วนะครับ อ่ะ ปัญหาอยู่ที่ว่า ถ้าเราไม่ได้ใส่ array ก้ามปู2เราอยากจะได้ string นะครับที่เราใช้กันใน JavaScript ใน JSON มาตลอด เราใช้เป็นอย่างนี้เป็น my string ถามว่าแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าอยู่ช่องไหนก็ไม่รู้หรอก string คืออะไรไม่รู้ ในทาง memory มันไม่รู้ครับในทาง memory มันไม่รู้มันไม่ใช่ตัวเลขมันเป็นก็เป็นตัวอักษรอ่ะ มันไม่รู้ แต่ว่า โปรแกรมเมอร์เราก็คือถ้าจะให้เรามานั่งจำว่าอ๋อ array ช่องที่0คือนายจอห์นสมิธ array ช่องที่1คือนายลิซ่า array ช่องที่2คือนายแซมโดก็คงไม่อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหม ก็แบบโอ้โห อ่านโค้ดก็คงอ่านไม่รู้เรื่องเหมือนกันเอ๊ะ0เราใช้กับใครนายกอไปหรือเปล่า5เราใช้กับนายงองูอะไรไม่รู้จำไม่ได้เราก็อยากใช้โค้ดให้มันพิมพ์เป็น string จะได้จำได้ง่ายถูกไหม นั่นเลยที่เป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงใช้ hash table เพราะว่าก็ไอ้มนุษย์เราโปรแกรมเมอร์อะไรเรานี่แหละไม่อยากจะทำเป็น index ไม่อยากจะเป็น0 1 2 3 4 5อยากจะทำเป็น string อะแต่ว่าถามว่าทำยังไงให้ string มันฟิตอยู่กับไอ้ memory แบบนี้ที่เป็นตัวเลข เขาก็เลยคิดค้นสิ่งที่เรียกว่า hash function ขึ้นมาครับ hash function นะครับ ก็ ถ้า สมมติว่ายังไม่เป็น string ก่อนละกันสมมุติว่ามันเป็นแค่ ตัวเลขเฉยๆแต่ว่า hash function ของผมคือ mod 10ครับ เปอร์เซ็นต์นี่คือ mod นะครับ mod 10ก็เป็น num mod 10 num mod 10พูดง่ายๆคือ ผมมี input แบบนี้ key อยู่นี้ key อยู่นี้ นะมี hash function อยู่นี้ ตามรูปในสไลด์แล้วก็มี hash ถ้าผม key 012 โอเคก็ไม่มีปัญหา hash เนี่ยมันก็คือ ผมเอามา mod อยู่ตรงกลางเนี่ยนี่คือ hash function ผมเอา mod เฉยๆ mod 10 mod 10เฉยๆ ไอ้0 1 2อ่ะ0 mod 10มันก็ได้0อยู่แล้วแหละ1 mod 10มันก็ได้1อยู่แล้ว2 mod 10ก็ได้2อยู่แล้ว นี้ไม่มีอะไร แล้วมันก็จะเข้าตารางตรงนี้ได้ ไม่มีปัญหา แต่ถ้า key ผมเป็น1 0 0 0 5 1 0 0 0 9 key เยอะเลย แต่ memory มันมีอยู่แค่10ช่องอะ memory อยู่แค่10ช่อง จะเอาหลักหมื่นมาใส่มันก็ใส่ไม่พอ จะอ้างไปถึงหลักหมื่นก็ไม่ถึง มันก็ผ่านไอตัว hash function ตัวนี้ครับ สุดท้ายไม่ได้ออกมาเป็น hash 5กับ hash 9เนี่ยมันก็จะผ่านในตัวนี้มาโยงมาโยงมา โยงมา สุดท้ายแล้ว hash เนี่ย ไม่ว่าจะโยน key เป็นอะไรก็แล้วแต่ ไอตัวเนี้ยมันก็จะมีค่าได้แค่0ถึง9เท่านั้น เพราะว่า hash function ผมคือ mod 10ถูกปะ มันก็เลยมีแค่ได้แค่9ค่าเท่านั้นเพราะว่า mod คือหาเศษ หารแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ mod 10ก็คือ หาร10มีเศษไหม มีเศษเท่าไหร่ ซึ่งเศษสูงสุดของการหาร10มันก็คือ9มันก็เลยมีได้ตั้งแต่0ก็คือหารแล้วไม่มีเศษ ไปจนถึง9คือมีเศษเยอะที่สุด ก็เลยมีค่าได้แค่10ค่านะครับ มีค่าได้10ค่า ถ้าผมเปลี่ยน hash function เป็น20 hash ตรงนี้ผมก็จะขยายใหญ่ขึ้น ก็จะมี space เก็บเยอะขึ้นเป็น20ก็เป็น20ไปประมาณนี้ นี่คือ hash function แบบตัวเลขเพื่อให้เข้าใจง่ายผมจะเทียบกับ modulo ก่อนจะได้เห็นภาพว่า อ๋อ มันก็แค่ เอามาให้มันลงสล็อตเฉยๆอะ เอาให้ลงสล็อตเฉยๆทีนี้ถ้าเป็น string ครับ ถ้าเป็น string string จริงก็จะเป็นตามรูปแหละครับ สมมติเป็นจอห์น เป็นแซม เป็น แซนดรา hash function เนี่ยก็ มันก็จะเป็นฟังก์ชันสักอย่างหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นคล้ายๆ stupid hash ก็ได้นะ จริงๆ stupid hash ถามว่ามันเอา string มาทำอะไร มันอาจจะแกะเอาค่า ASCII code ของในตัว string ก็ได้ หรือถ้าเอาง่ายสุดถ้าใครไม่รู้ ASCII code คืออะไร J เป็นตัวเลข นี้เหมือน stupid hash แบบเวอร์ชัน2แล้วกันนะ ถามว่าผม key มาทำอะไร ผมก็ J เป็นตัวอักษรอังกฤษ ลำดับที่เท่าไหร่ จำไม่ได้นะ สมมุติว่ามันเป็นลำดับที่15แล้วกันO อันนี้เขียนไว้ก่อน15 O เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษลำดับที่เท่าไหร่ อ่ะสมมุติว่า20 H สมมุติว่า8 N สมมุติว่า25นะ แล้วผมก็เอาไอ้4ตัวเนี้ยเอาเลขมาบวกกันครับ เอาเลขมาบวกกันเอา15มาบวก20บวก8บวก25ก็เป็น35บวก8เป็น43บวก25เป็น เท่ากับ68แล้วไอ้68เนี่ย ผมก็ใช้ท่าเดิมครับ mod 10 10สุดท้ายแล้วคีย์ผมที่เป็นตัวหนังสือครับ มันก็จะ เท่ากับ8สุดท้ายมาก็ได้ hash ปืน hash ได้8นี้เป็นฟังก์ชัน hash แบบสมมุตินะครับแบบง่ายๆหน่อยเวอร์ชันง่ายๆเวอร์ชันง่ายๆก็จะเป็น68 mod 10ถ้าเป็นแซมครับอ่ะผม S สมมุติเป็น28 A 1อ่ะ M อะไรไม่รู้ก็เป็น12แล้วกันนะ ผมเอา18บวก1บวก12ก็เป็น41ครับ mod 10เหมือนเดิมครับ mod 10เหมือนเดิม ก็ โยงมาตรงนี้ ได้1ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็สรุปคือ secret hash ก็คือผมเป็น sum ของลำดับภาษาอังกฤษ ลำดับอักษร เอามา mod 10ครับ ผม mod 10แล้วได้เป็นตัวเลข hash ที่ผมต้องการ ผมก็สามารถ force ไอ้ string ตัวเนี้ยให้เป็น hash ที่ผมต้องการได้แล้ว ถูกไหม ผมสามารถ convert string ให้เป็นตัวเลขได้แล้ว คนที่สอบมานั่งโซนนี้มั้ง นั่งแถวนี้มั้ง อ่ะก็เนี่ยอันนี้เป็นวิธี convert string มาเป็นตัวเลขนะครับ วิธี convert string มาเป็นตัวเลขน่าจะเห็นภาพแล้วว่าแล้วพอมันได้ hash ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บครับ hash มันก็มีแค่0ถึง9ใช่ไหม0ถึง9เวลาผมอ้างในตารางเนี่ย ผมก็บวกไปเหมือนเดิมครับก็บวกไปเหมือนเดิมก็โอเคได้แล้ว อ้างถึง memory table ได้เลยเรียบร้อยโอเคเก็บได้ ผมก็สามารถใช้ string เก็บได้นะ ก็โอเคทีนี้ปกติ hash เนี่ยมันมีเวอร์ชันแบบบานตะไทยมาก นะครับมี มันไม่ได้เอาตัวเลขมาบวกกันจริงๆหรอกนะครับอันนี้เป็นแค่ sample แบบ super simple เลยว่าผมเอาลำดับภาษาอังกฤษมาบวกบวกกัน จะได้เป็นตัวเลขผมก็แค่หาทางคำนวณให้มันได้เลขมา หาทางคำนวณยังไงก็ได้ให้มันได้เลขมาเพื่อสุดท้ายมันจะได้เป็นตัวเลขได้ก็พอแล้วต้องการแค่นั้น ผมจะได้ใช้ string ที่ผมจะได้จำได้ง่ายๆหน่อยเวลาพิมพ์ JSON ไม่ต้องมานั่งจำว่า0คืออะไร1คืออะไร2คืออะไร อ่ะอันนี้คือแบบ hash function แบบ super basic นะครับ ทีนี้ มันจะมีปัญหาเมื่อมัน hash มาแล้ว ได้เลขเดิมครับ ได้เลขเดิม แปลว่าอะไรสมมุติว่าผม hash จอห์น กับผม hash แซม สมมุติว่าผม hash แล้ว hash เรียบร้อย มันด้านออกมา mod ออกมาได้ช่องที่สองเหมือนกันเป๊ะเลย ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย อ๋อ โอเค จอห์นเก็บช่องสองใช่ไหม อันนี้เป็นจอห์นครับ ก็เก็บ value key เป็นจอห์นแล้วก็ value เป็นนามสกุลจอห์นก็ได้เป็นสมิธเราเก็บสมิธในช่องสอง แล้วพอแซม hash มามันได้ดันได้สองเหมือนเดิมครับได้สองเหมือนเดิม ผมจะเก็บนามสกุลแซมชื่อโด นามสกุลโด ไอ้สมิธตัวนี้ที่ถูกทับใช่ไหม เป็นโด เพราะว่ามันดัน mod ออกมาได้เลขเดียวกันแต่ว่าถ้าเราอ้างถึง array มันก็จะทับจะเขียนทับ ก็จะใช้ไม่ได้ hash ก็เลยไม่ได้แค่หารออกมาได้ตัวเลขเฉยๆไม่ได้แค่หารออกมาได้ตัวเลขเฉยมันจะ ทำแบบนี้ด้วยครับก็คือ hash หนึ่งตัวเนี่ย จะมี หางด้วย จะมีออกเป็นหางว่าวเลยคือ hash ตัวนี้ครับ จะไม่ได้เก็บ แค่ในตัวนี้ ตอนแรกมันเก็บสมิธใช่ไหม เนี่ยเก็บสมิธ ถ้ามีตัวที่สองมาครับ ตัวที่สองมาแล้วปรากฏว่า hash มันได้สองเหมือนกันเลย มันจะทำแบบนี้ครับ ก็คือ ก็เป็น linked list ครับ เป็น linked list ไอตัวนี้ก็ชีโบชีเบโยนมาสักช่องหนึ่งมั่วๆมา ได้เป็นแซม ได้เป็นแซม สมมติ hash มาอีกตัวหนึ่งแมรี่นะครับสมมติเป็นแมรี่ hash มาอีกทีหนึ่งได้สองอีก มันก็จะ pointer ชี้ไปเรื่อยๆครับ pointer ชี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วหน้าตา hash มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ Input อยู่นี่ hash อยู่นี่ hash function ครับ มันก็จะมี hash ได้0 hash ได้2 hash ได้5 hash ได้9แล้วแต่ครับ ไอ้พวกเนี้ยจะมี data พูดง่ายๆคือมันมี linked list ของมันนะครับ ต่อไปเรื่อยๆอาจจะมีแซมอยู่ตรงนี้ โยงมา เป็นแมรี่ก็ได้ โยงมาอีกนะ เป็นบ๊อบอ่ะ อันนี้ก็เป็น null ละ นี่ก็เป็น null ละ อะไรแบบนี้ครับอ่ะช่องที่สอง มีอะไรซูซาน ว่าไป โยงมา มันก็มี แจน แล้วก็จบเอาแค่ ไอเนี้ยก็5อาจจะไม่มีมาถึงเป็น null แต่แรกเลยก็ได้ไม่มีอะไร hash แรกมาได้5 9อาจจะมีตัวเดียว เป็นจอน แล้วก็ null เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้ว hash function หน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็น linked list ห้อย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  ต่อเป็นทอดๆเป็น linked list ต่อเป็นทอดๆนะครับ เวลาเราจะ search ข้อมูลใน hash function นะครับ ก็คือ ถ้ามันมีอยู่3มันต้องวน loop 3รอบถูกไหม ก็คือเป็น O 3 big O คือ O 3มี2ก็ O 2มี ไอตัวเนี้ย มี1ก็ O 1นะครับ แล้วก็ ไอตัวเนี้ยครับไอวน loop เนี่ยก็คือ hash เนี้ย hash ที่ดีจะ เกลี่ยข้อมูลให้มันกระจายให้ได้เยอะที่สุด จะเกลี่ยข้อมูลให้มันกระจายได้เยอะที่สุดก็คือเหมือนกับว่า มันจะ ไม่ค่อยมีเคสที่แบบอันนึงห้อยเป็นหางว่าว100อัน อีกอันนึง มีอันเดียว ถ้า hash โง่มากก็คือ hash ออกมาทุกตัวจะใส่ string อะไรมันได้ศูนย์หมดเลย นี่เป็น hash ที่โง่ที่สุดนะครับ hash ออกมาได้ศูนย์หมดเลยไอตัวที่เหลือไม่เคยได้เลขอื่นเลย ถ้าเกิดเคสนั้นขึ้นแปลว่าเวลาจะหาข้อมูลจาก hash ว่าเฮ้ยแล้วไอ้ค่า hash ที่เราต้องการมันอยู่ตรงไหนวะ ก็ ไอ้ตรงเนี้ยก็จะมีอยู่100ตัวครับตรงนี้มี100ตัวเราก็จะวน loop 100รอบครับ วน loop 100รอบก็พูดง่ายคือก็เปลือง performance เปลือง performance ถ้า hash มันไม่ดีมันก็จะออกมาเป็นตัวเลขตัวหนึ่งหางยาวเป็นหางว่าวเลย100ตัวอีกตัวที่เหลือเมื่ออาจจะไม่มีเลยหรือมีแค่ตัว2ตัว นะเพราะฉะนั้นถ้า hash ได้ ค่าเดียวกันเนี่ย ถ้าเราอยากจะได้อยากจะรู้ว่าเนี่ยโอเคแซมนามสกุลอะไรแมรี่นามสกุลอะไรบ๊อบนามสกุลอะไร มันก็ต้องวนให้ครบ100ตัวจนกว่าจะเจอไอ้ชื่อที่เราต้องการถูกไหม มันจะต้องมีการ search ก่อน search จากไอ้ linked list เข้าทีเนี้ยโอเคไอ้ตัวเนี้ยมันมี2มันมี1เนี่ยเราก็จะไม่ไป search มันหรอกเพราะว่ามันได้ค่า hash ต่างกัน เราเลยไม่ search มันหรอกแต่ว่าเราก็จะหาเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้น hash function ที่ดีคือมันจะกระจายให้ไอ้ linked list เนี้ยยาวเท่ากัน ยาวเท่ากันเพื่อให้มันเสียเวลาในการค้นหาสั้นที่สุด เพื่อให้เสียเวลาในการค้นหาสั้นที่สุด นะครับ นี่คือที่มาของ hash function ว่ามันทำแบบนี้แหละ Hash ที่ดีก็คือมันจะเกลี่ยค่า หาเลข mod ออกมาแล้วก็ชี้ linked list ชี้โบชี้เบไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ ก็ ถ้าเทียบเป็นโค้ดก็มี hash table เป็น object ก็ array 0ถึง9มี 9 ช่อง คิดซะว่า hash function mod 10เหมือนเดิมไม่ได้นะครับ แล้วก็ มี name เท่า hacker age เท่า39 hash table name เท่ากับ hacker ครับ ก็เหมือนเอา array arr ผ่านฟังก์ชัน hash ก็คือ h วงเล็บเปิดวงเล็บปิด เพื่อที่จะแปลง h name เนี่ยให้เป็นเลขเป็น 7 แล้วเก็บค่า hacker เข้าไปใน array ช่อง 7 เพราะว่าปกติแล้วถ้า array จะอ้างถึงได้ต้องเป็นตัวเลขเท่านั้น นี่ก็คือเป็น hash table ถ้า ตัวอย่างการใช้ hash table นะครับ ก็มี object JavaScript dictionary C# Java ก็คือคำที่เรียกว่า dictionary หรือจะเรียกว่า hash เลยก็ได้บางในบางภาษาก็เรียก hash เลยตรงๆบางภาษาก็เรียก dictionary นะครับ แล้วก็มี MD5 มี SHA 32แล้วก็เนี่ยไอ้พวกที่เรา bcrypt ก็ด้วยนะครับจริง bcrypt ก็เป็น hash นี่คือประโยชน์ของ hash โอเค เปิดเว็บอีกเล็กน้อย อันนี้คือ hash table นะครับ เอา linear แล้วกัน เข้าใจง่ายสุด ถ้า insert ค่าไป 35 กับ 77 ดูว่า hash แล้วได้อะไร hash ได้ 4 hash ได้ 5 อันนี้คือมี hash เป็นไปได้ 7 ค่านะครับ คือ 0 ถึง 7 ได้ 0 ถึง 6 ผมจะลอง insert ไปเรื่อยๆ ห้ามใส่เลขซ้ำโอเค Nearly full load factor too high อันนี้ก็ได้ ต้องเป็นอย่างนี้สินะ separate chain โอเค อันนี้น่าจะตรงกับที่ผมสอนมากกว่า ปึ๊บ ถ้า hash ได้เลขอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันได้1ซ้ำก็ชี้ pointer เพิ่ม ถ้า เลขอื่น ต้องเปลี่ยนเลข 32 72อ่ะ ก็แล้วแต่ว่า hash ออกมาแล้วได้เลขอะไรนะครับ hash function เนี่ยก็คิดซะว่าเป็น O 1นะครับ คือฟังก์ชัน hash เนี่ยจะกิน CPU บ้างประมาณหนึ่งแหละ แต่ว่ามันจะไม่มี room อยู่ในนั้น แล้วแต่ว่าhash มันทำอะไรอ่ะก็แล้วแต่ว่า hash function มันดีแค่ไหน มันก็จะคำนวณมากน้อยก็สุดแล้วแต่ว่าคนสร้าง hash function เขาจะเอาไปคำนวณยังไงค่าไหน นะครับ แต่โดยทั่วไปเขาจะ assume ว่า hash function เนี่ยจะกิน resource น้อย จะกิน resource น้อยโดยทั่วไปจะ assume ว่ากิน resource น้อย แล้วก็เนี่ยก็จะได้ linked list เป็นหางว่าว ถ้าผมจะ remove สักตัวหนึ่ง จะ remove 78 ก็จะhash ได้ตัวนี้ แล้วก็วิ่งมาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่อยลบ นะครับ ก็เอา linked list มาใช้คู่กันกับ hash ประมาณนี้ โอเค